ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมช่อง RKF Thailand นะครับวันนี้ผมก็มี ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะครับของทางบริษัท siamzoo นะครับก็คือเป็น รอก ตัวใหม่นะครับเป็นรอกหยดน้ำนะครับก็คือเป็น ยี่ห้อ BANAX ZEST นะครับตัวนี้นะครับผม เป็น BANAX ZEST น่าจะเป็นตัวใหม่ล่าสุดที่กำลังจะเปิดตัว วันที่ 18 ที่จะถึงนี้นะครับ 18 มิถุนายนนะครับก็เพิ่งได้รับจากบริษัท siamzoo มาสดๆร้อนๆเลยนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวผมจะมา ดูสเปคของตัวรอกนะครับเดี๋ยวมาดูสเปคของตัวรอกกันนะครับว่า ตัวเนี้ยสเปคตัวรอกเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาแกะกล่อง ไปพร้อมๆกันเลยนะครับผมเพราะผมก็ยังไม่ได้เปิดเลยนะครับเพราะเพิ่งได้ของมา สดๆร้อนๆเลยนะครับผม ก็ตัวนี้มีทั้งหมุนซ้ายและหมุนขวานะครับตัวนี้ที่ผมได้มาก็คือเป็นหมุนซ้ายเพราะผมถนัดหมุนซ้ายนะครับ ก็รอกตัวนี้เป็น สีฟ้านะครับสวยมากนะครับตัวนี้นะครับ เป็นสีฟ้าหมุนซ้ายนะครับ ตัวนี้ก็คือรอบการหมุนก็คือรอบ6นะครับ 6.6 ตัวนี้นะครับสามารถใช้กับเหยื่อ น่าจะครอบคลุมทั้งหมดนะครับทั้งเหยื่อผิวน้ำและเหยื่อใต้น้ำนะครับตัวนี้นะครับผม สำหรับลูกปืนนะครับลูกปืน มี4บอลแบริ่งบวก1นะครับรอกตัวนี้นะครับก็คือลูกปืน5ลูกนะครับผม เบรกนะครับ9กิโลนะครับส่วนน้ำหนักตัวรอกนะครับ210 กรัมผมถือว่า เบามากนะครับ ถ้าถามผมนะครับแล้วก็ การหมุน ถือว่าลื่นเลยทีเดียวนะครับ ถือว่าลื่นเลยทีเดียวนะครับรอกตัวนี้นะครับเป็น body กราไฟต์นะครับก็ spool จะเป็น spool อลูมิเนียม นะครับตัวนี้นะครับ ก็ ตัวเนี้ยรอกตัวนี้มันจะมี option เสริมนะครับก็คือ ตรงนี้นะครับถ้าเพื่อนๆเห็นนะครับ นี่ ก็ตอนนี้ผมใส่สาย PE 2นะครับไปนะครับของ Dynamis นะครับ เป็น PE 2นะครับตัวนี้ ก็พอดีเลยนะครับ เต็ม spool พอดีนะฮะ ก็สำหรับตัวนี้นะครับที่พิเศษเลยก็คือจะมีตัวล็อกสายนะครับหรือที่เราเรียกว่าตัวเก็บปลายสาย นะครับมีให้เลยตัวนี้นะครับเวลาเราเอาออกจากคันอย่างเงี้ยนะครับเราไม่ต้องหาอะไรมามัดตรง สายติดกับ spool แล้วนะครับ เมื่อก่อนผมจะใช้เป็นหนังยางนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ตัวใหม่รอก BANAX ก็จะมีที่เก็บตัวนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ก็จะมีที่ปรับตัวนี้นะครับทำให้เรารู้ว่า เราใส่สาย PE เบอร์ไหนไว้ ในรอกนะครับ จะได้ไม่ลืมนะครับ ก็จะ ตรงนี้จะแจ้งเป็นปอนด์นะครับ 10 12 15 20 ปอนด์พวกนี้นะครับ เราสามารถ หมุนปิดให้มันตรงกับลูกศรได้นะครับ ก็สำหรับรอกตัวนี้นะครับ เป็นปรับหน่วงแม่เหล็กนะครับ ตัวนี้ก็คือปรับง่ายมี 10 ระดับนะครับ ก็ เดี๋ยวเราไปรีวิว ส่วนอื่นๆกันต่อเลยนะครับผม สำหรับ ข้างในนะครับ ข้างในตัวรอกเนี่ย ถ้าเพื่อนๆอยากเห็นนะครับ ผมแนะนำให้เข้าไปใน เว็บของ siamzoo นะครับเป็น Facebook นะครับ เพจของ siamzoo ก็คือทางเพจเขาจะทำวิดีโอไว้ค่อนข้างสวยมากนะครับ ที่ผมเข้าไปดูนะครับของรอกตัวนี้นะครับ ตั้งแต่แกะแล้วก็ประกอบทำเป็น คลิปวิดีโอไว้นะครับ สวยมาก อุปกรณ์ด้านในคือเห็นทั้งหมดเลยนะครับผม ส่วนราคานะครับ ราคาที่บริษัทเขาตั้งไว้ก็คือ 2,080 บาทนะครับ แต่ ตัวนี้นะครับ เป็นบริษัท ราคา ก็คือราคาที่บริษัทเขาตั้งไว้นะครับ ส่วนราคาขายปลีกนะครับ ตามร้านค้า ร้านตกปลาทั่วไป ผมคิดว่าน่าจะถูก กว่านี้นะครับ น่าจะหลักพัน พันกลางๆพันปลายๆเดี๋ยวตรงเนี้ยเดี๋ยว ต้อง เพื่อนๆนะครับที่สนใจก็คือสามารถ สอบถามร้านอุปกรณ์ตกปลา ใกล้ๆบ้านได้นะครับตัวรอกตัวนี้จะเปิดตัววันที่ 18 มิถุนายนที่จะถึงนี้นะครับ ก็รายละเอียดนะครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปสอบถามในเพจ siamzoo ได้นะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอตัวนี้นะครับ ตัวเนี้ยอีกอย่างหนึ่งคือบริการหลังการขายนะครับ ที่บริษัทเขาแจ้งมาก็คือจะมีส่วนลดค่าอะไหล่นะครับ ฟรีค่าแรงนะครับ ตลอดอายุการใช้งาน ตัวเนี้ย ต้องส่งเข้าบริษัทนะครับ ก็คือ ส่งไป ทั้งกล่องทั้งตัวรอกเลยนะครับ เพราะตัวนี้ ทางบริษัทเขา รับประกันนะครับ บริษัทยังส่ง สาย PE นะครับ สาย PE Dynamic นะครับ ตัวนี้มีทั้ง PE 1.5 PE 2 PE 3 ส่งมาให้เดี๋ยวผมจะ กอใช้กับรอกตัวนี้นะครับ ในคลิปต่อไปนะครับ ผมจะ เอารอกตัวนี้ออกไป test นะครับ test ดูว่า เวลาเราใช้กับเหยื่อผิวน้ำพวกกบยางกบกระโดดหรือว่าเป็นเหยื่อใต้น้ำเนี่ย ตัวรอกจะสามารถตีทำระยะหรือว่า ใช้งานได้ดีแค่ไหนนะครับ ตัวนี้ก็คือสาย PE ตัวนี้นะครับ ก็ทางบริษัทก็ส่งมาให้นะครับ 3 ชุดนะครับ แล้วก็จะมีคันนะครับ ตัวเนี้ยทางบริษัทส่งมาให้น่าจะเป็นตัวใหม่นะครับ เป็น Hemmingway Monster Go นะครับ ตัวนี้ ก็ มีใบรับประกันด้วยนะครับ มีใบรับประกันตัวนี้นะครับ ก็เคลม 50% นะครับ ตัวนี้เมื่อก่อนผมเคยใช้ น่าจะเป็นตัวแรกมั้งครับ Hemmingway Monster เป็นสีแดงขาวตัวนั้นครับ ก็โอ้ใช้นานเหมือนกันนะครับ 5-6 ปี แต่ตอนนี้ผมเอาให้หลานละหลานก็ยังใช้อยู่นะครับ เดี๋ยวจะเอาไปประกบกับคันตัวนี้นะครับสำหรับรอกBANAX ตัวนี้นะครับ ก็สเปคคร่าวๆนะครับของคันก็เป็น6ฟุต5นะครับ ท่อนเดียวนะครับ ตัวนี้เป็น weight 10-20 ปอนด์นะครับ น่าจะครอบคลุมทีเดียวนะครับ ด้ามเป็นด้ามก๊อกนะครับ ค่อนข้างสวยนะครับ สวยเลยทีเดียวเดี๋ยวจะมาประกบกับรอกBANAX ZEST ตัวนี้นะครับ ก็รายละเอียดอื่นๆนะครับผม เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ใครที่สนใจนะครับ สอบถามเข้าไปในบริษัท siamzoo ได้นะครับสำหรับรอกตัวใหม่ตัวนี้ที่กำลังจะเปิดตัววันที่ 18 มิถุนายนนะครับ ตัวนี้ ก็ อีกรอบแล้วกันนะครับ ก็คือตัวเนี้ย รอบ 6.6 นะครับ ลูกปืน 5 ลูกนะครับ สำหรับเบรกก็คือเบรก 9 กิโลค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับ แล้วก็น้ำหนักของตัวรอกก็คือ 210 กรัมนะครับ น้ำหนักเบา body กราไฟต์นะครับ spool อลูมิเนียมนะครับ ตัวนี้ราคานะครับ ราคา 2,080 บาท เป็นราคาของบริษัทนะครับ ที่ตั้งไว้นะครับ ส่วนหน้าร้านผมคิดว่าน่าจะถูกกว่านี้อีกนะครับ หน้าร้านอุปกรณ์ตกปลาทั่วไปนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญเลยนะครับของ รอก หรือว่าอุปกรณ์ทั้งหมดของบริษัท siamzoo จะมีการรับประกันหลังการขายนะครับ ทุกชิ้นนะครับ แล้วก็ส่วนลดของอะไหล่นะครับ แล้วก็ free ค่าแรงตลอดอายุการใช้งานเลยนะครับ ก็เดี๋ยว วันที่ 18 นะครับ คลิปนี้ ก็จะลงนะครับ พร้อมกับการเปิดตัว รอกตัวใหม่ตัวนี้นะครับBANAX ZEST ตัวนี้นะครับ สีฟ้าสวยมากนะครับ แล้วก็ลื่นลื่นลื่นเลยทีเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ คลิปหน้าผมจะเอารอกตัวนี้ไป test นะครับ ลองไป test ดูนะครับตามสถานการณ์ต่างๆว่า เวลาเราใช้งานแล้ว มันมีปัญหา อะไรบ้างมีข้อดีข้อด้อยแบบไหนบ้างอย่างนี้นะครับก็เดี๋ยว ฝากเพื่อนๆนะครับคอยติดตามแล้วกันนะครับว่า จะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนนะครับสำหรับวันนี้การแนะนำรอกตัวนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยว คลิปหน้าก็คือ เราไปพบ ในหมายจริงกันเลยนะครับว่าการเทส ของเราจะเป็นแบบไหนบ้างสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ